ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าฟาร์มแล้วนะครับ Emirate Bio Farm เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปชมข้างในกันครับ อ่าเชิญครับ มาแล้วนี่มาครั้งแรกเหมือนกัน เชิญเลยครับ ไปกันครับ อืมเข้ามาปั๊บก็จะมาเป็นร้านค้า ที่นำผลิตภัณฑ์จากฟาร์มนี้มาขายนะครับ โอ้อันนี้เป็น ไข่ไก่ใหญ่มาก Yes, how are you? นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะครับผัก จากในฟาร์ม สดๆจากฟาร์มครับ พอเข้ามาถึง ด้านในนะครับ เราก็จะมาซื้อตั๋วตรงนี้ นี่นะครับเป็นเคาน์เตอร์ซื้อตั๋ว แล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในได้ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ให้นั่งรอนะครับ เป็นส่วนของร้านอาหารร้านกาแฟ ได้เลยครับ แล้วก็จะมี มีฟาร์มแกะฟาร์มแพะให้ชมอยู่นี่นะครับก็มี ก็มาเยอะอยู่เหมือนกัน นี่เด็กๆมาเยอะเลยนะครับ ครอบครัวมากันเยอะเลย นี่นะครับนี่มีเด็กๆมาชมแกะชมแพะอยู่ตรงนี้ อ่านี่ลูกแกะน่ารัก กิจกรรมครอบครัว เสร็จแล้วช่วงที่รอเนี่ยทัวร์ของเราเนี่ยได้เวลาตอนเป็นเวลาบ่ายสอง ช่วงนี้เข้าไปละหมาดก่อนดีกว่า มีที่ละหมาดให้ด้วย อืมตรงนี้นะครับ ที่นั่งรอ นะครับก็ละหมาดกันตรงนี้